สวัสดีนะครับทุกคนขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับชมช่องโค้ชแบงค์ออกกำลังกายสไตล์บ้านๆโดยไม่ต้องง้อยิมโดยไม่ต้องเข้ายิมเลย ในเวลาที่ผ่านไป ผมก็ได้เล่นกล้ามเนื้อหน้าอกบนแล้วก็อกกลางนะครับ แล้วก็ ต่อมา ก็เล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ไปแล้วนะ หัวไหล่อะไร หัวไหล่หน้านะครับ แล้วก็เล่นกล้ามเนื้อปีกหลังไปแล้วนะ แล้วต่อมาก็เล่นกล้ามเนื้อที่เรียกว่าท่าสควอตกล้ามเนื้อขานั่นแหละ นะครับ บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกล้ามเนื้อสควอตเลย เราก็จะบอกกันว่าเล่นสควอตดียังไง มันก็จะทำให้หุ่น lean นะครับ แล้วก็ burn ไขมันได้ดี แล้วก็ burn ไขมันวันหนึ่งก็เจ็ดสิบแคลนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าการเล่นถูกต้องการโฟกัสเป็นหุ่นจะเป็นยังไงนะครับ โอเค แดดมาจ้าเลยนะครับ ผมใส่เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะทุกคน ผมใส่เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ทุกคนใส่เสื้อเบอร์อะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน ตอนนี้น้ำหนักตัว เจ็ดสิบสาม โลแล้วนะครับ บางคนก็จะบอกว่า เจ็ดสิบสาม โลจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผม เพราะว่า มันมันหนักมวลกล้ามเนื้อไงทุกคน มันหนักมวลกล้ามเนื้อนะครับ น้ำหนักที่เพิ่มมา มันเพิ่มมาจากมวลกล้ามเนื้อนะ ไม่ใช่เพิ่มมาจากไขมันนะครับ ผมก็ไปเห็นนักกล้ามคนหนึ่งนะ ตัวสูงเท่ากับผมเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน น้ำหนักต้องเก้าสิบสองโลนู่น โอ้โห แต่ก็หุ่นเขาแน่นมากนะครับ แล้วก็ สายธรรมชาติเหมือนกัน แล้วก็ไม่ไม่ฉีดสเตียรอยด์ด้วยนะครับ สายธรรมชาติเหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาออกกำลังกายมาแปดปีแล้วนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูแผ่นหลัง ให้ดูปีกหน้าก่อนผู้ผิด <laughs> โอเคครับ อืม ประมาณนี้เนาะ กล้ามท้องเนาะ กล้ามท้องซิกแพคนะครับ อ่า ประมาณนี้ เห็นชัดหรือเปล่าทุกคน เห็นชัดไหม ชึบ อ่ะ ชัดเปล่า โอเค ปีกหลังครับ โอเคครับ อืม ประมาณนี้